เรียนคณะกรรมการที่เคารพ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสภาพปัญหาที่มา แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ตามแผนจัดการเรียนรู้ที่เสนอ เพื่อให้ท่านคณะกรรมการเข้าใจบริบทในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันขอนำเสนอข้อมูลในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ข้อมูลของครูผู้สอน ดิฉันนางสาว thidarhat tipboontong ตำแหน่งครูโรงเรียนวัดทุ่งเสียด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง จบการศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาวิชาดนตรีไทย สาขาวิชาเอกคีตศิลป์ไทย จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ บรรจุเข้ารับราชการที่โรงเรียนบ้านทุ่งเสียน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันย้ายมาดำรงตำแหน่งครูณโรงเรียนวัดทุ่งเสียด รวมอายุราชการ เจ็ด ปี รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนต่างๆค่ะด้านที่สอง ข้อมูลเกี่ยวกับสถานศึกษา โรงเรียนวัดทุ่งเสียด เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตั้งอยู่ในหมู่ที่ห้า ตำบลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งเสียด และอยู่ใกล้กับวัดทุ่งเสียดค่ะ ด้านที่สาม สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจค่ะ ด้วยดิฉันนะคะ ได้ย้ายมาสอนที่โรงเรียนวัดทุ่งเสียดนะคะ เดิมแล้วนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยไม่มีคุณครูวิชาเอกดนตรีมาก่อนค่ะ และขณะนั้นนะคะ ก็เป็นเทอมสองของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ทางโรงเรียนนะคะ ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดิฉันก็ได้จัดการเรียนการสอนนะคะ ผ่านการวิดีโอคอล ผ่านกลุ่มไลน์นะคะ มีการปรับประยุกต์บทเรียนที่สอนนะคะ ให้มีวิธีการสอนโดยการสาธิตให้นักเรียนดู แล้วก็ใช้บทเรียนออนไลน์ ผ่านสื่อ PowerPoint ในเรื่องของการอ่านโน้ตเพลงไทยนะคะ เมื่อจบบทเรียนนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยทำงานนะคะ โดยการอัดวิดีโอคลิปนะคะ แล้วก็ทำใบงานส่งนะคะ ปัญหาก็คือนักเรียนนะคะ ขาดประสบการณ์ในการเรียนวิชาดนตรีไทย แล้วก็ไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับการอ่านโน้ตเพลงไทยเลยนะคะ ประกอบกับช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ นักเรียนเนี่ยมีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้อย่างชัดเจนนะคะ เมื่อประเมินนักเรียนจากวิดีโอคลิป แล้วก็ใบงานนะคะ ก็เห็นปัญหาว่านักเรียนเนี่ยต้องได้รับการปูพื้นฐานนะคะ เกี่ยวกับการอ่านโน้ตเพลงไทยค่ะ จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการพัฒนาทักษะพื้นฐานการอ่านโน้ตเพลงไทยให้นักเรียนค่ะ ด้านที่สี่ แนวทางการแก้ปัญหา เมื่อกลับมาเรียนในรูปแบบของออนไซต์นะคะ ดิฉันก็ได้คิดหาวิธีแนวทางการสอนเพื่อให้ครบมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถอ่านและเขียนโน้ตเพลงไทยได้ โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอน บี บี แอล นะคะ ซึ่งการสอนแบบแบบ บี บี แอล นะคะ ก็คือการเรียนรู้แบบใช้สมองเป็นฐานค่ะ ซึ่งเป็นการสอนอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ใช้พัฒนาทักษะการอ่านโน้ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นอุ่นเครื่องค่ะค่ะ ขั้นนี้นะคะ คุณครูก็จะชักชวนนักเรียนนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ประจำวัน แล้วก็ทำกิจกรรมเข้าจังหวะนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ละลายพฤติกรรมนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็ จะบอกเกี่ยวกับบทเรียนที่จะสอนนะคะ เรื่องการอ่านโน้ตเพลงไทย บทเพลงลอยกระทงค่ะ โดยคุณครูนะคะนำสื่อกระดานโน้ตนะคะ ขึ้นตั้งหน้าชั้นเรียนนะคะ แล้วก็ชักชวนนักเรียนเนี่ยพูดคุยตั้งคำถามนะคะ เกี่ยวกับอัตราจังหวะของเพลงลอยกระทงนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะเปิดสื่อ PowerPoint นะคะ เพื่อดึงประสบการณ์เดิมของนักเรียนนะคะ ออกมา แล้วก็กระตุ้นนักเรียนนะคะ โดยการให้คะแนนพิเศษเมื่อนักเรียนเนี่ยได้ร่วมกันปฏิบัติ แสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับบทเรียนดังนี้ค่ะเกี่ยวกับอัตราจังหวะชิง เกี่ยวกับสัญลักษณ์แทนเสียงโน้ตดนตรีเจ็ดเสียง สัญลักษณ์เสียงสูงเสียงต่ำ การอ่านโน้ตเพลงแบบต่างๆสี่วิธี ขั้นที่สอง
ที
ขั้นเสนอความรู้ค่ะ ขั้นนี้นะคะ คุณครูก็จะอธิบายเหตุผลนะคะ ที่เลือกเพลงลอยกระทง ซึ่งเป็นเพลงนะคะ ที่นักเรียนเนี่ยคุ้นเคย แล้วก็เป็นบทเพลงประจำเทศกาลลอยกระทงนะคะ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันขับร้องเพลงลอยกระทง โดยเปิดเนื้อเพลงนะคะ จากสื่อ PowerPoint เพลงลอยกระทงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะเปิดโน้ตเพลงลอยกระทงให้นักเรียนดูนะคะ และให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันสังเกตแสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับโน้ตเพลงลอยกระทงนะคะ โดยใช้คำถามท้าทายนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยเห็นเห็นสัญลักษณ์อะไรบ้างนะคะ ในโน้ตเพลงลอยกระทง สัญลักษณ์ต่างๆ ที่นักเรียนเห็นเนี่ยมีบทบาทอย่างไรค่ะหลังจากนั้นคุณครูก็จะแจกใบความรู้นะคะ เรื่องโน้ตเพลงลอยกระทงนะคะ แล้วสาธิตนะคะ การอ่านโน้ตเพลงลอยกระทงให้นักเรียนดูให้แล้วก็ฟังนะคะ หนึ่งรอบ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะบอกข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการฝึกอ่านโน้ตเพลงนะคะ โดยยกตัวอย่างการทบทวนบทเรียนเรื่องการอ่านโน้ต ต่างๆ สี่วิธีจากคาบที่แล้วนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนไม่เคยฝึกอ่านโน้ตแบบต่างๆ สี่วิธีในคาบที่แล้วก็จะไม่สามารถเริ่มอ่านโน้ตเป็นบทเพลงได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันสังเกตสัญลักษณ์เสียงสูงเสียงต่ำนะคะ ในโน้ตเพลงลอยกระทง แล้วคุณครูก็สาธิตวิธีการออกเสียงโน้ตเสียงสูง เสียงต่ำให้นักเรียนฟังค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันท่องโน้ตเพลงลอยกระทงค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ขั้นลงมือเรียนรู้ ฝึกทำและฝึกฝนนะคะ ขั้นนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละห้าคนนะคะ ตามกลุ่มเดิมจากคาบที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันศึกษาใบความรู้ใบงานที่ได้รับนะคะ แล้วก็ช่วยกันทำใบงาน ฝึกซ้อมท่องโน้ตเพลงลอยกระทงตามกลุ่มของตนเอง โดยมีคุณครูนะคะ เดินดูนักเรียนแล้วก็คอยกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยช่วยเหลือกันในทุกๆกลุ่มค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยออกมาท่องโน้ตให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะ เมื่อทำกิจกรรมกลุ่มเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ ก็ร่วมท่องโน้ตเพลงลอยกระทงพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งขั้นต่อไปนะคะ ขั้นที่สี่ ขั้นสรุปความรู้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนแล้วก็คุณครูนะคะ ก็จะร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้ แล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการอ่านโน้ตเพลงลอยกระทงอีกครั้งก่อนที่จะจบการเรียนการสอนในคาบนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะมอบหมายงานให้นักเรียนนะคะ กลับไปฝึกพัฒนาท่องโน้ตเพลงลอยกระทงด้วยตัวเองนะคะ พร้อมกับอัดคลิปวิดีโอส่งกลับมานะคะ ไม่เกิน หก นาทีทาง ไลน์ นะคะ ขั้นต่อไปนะคะขั้นที่สี่นะคะ
ในขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นที่ห้า ขั้นประยุกต์ใช้ความรู้ เมื่อนักเรียนเขียนแล้วก็อ่านโน้ตเพลงลอยกระทงได้ชำนาญแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถบรรเลงเพลงลอยกระทงนะคะ กับเครื่องดนตรีที่นักเรียนถนัดได้ในคาบถัดไปค่ะ ค่ะ ด้านที่ห้า ด้านผลลัพธ์ทางการเรียนรู้นะคะ ค่ะ จากการที่ได้นำรูปแบบการสอน บี บี แอล นะคะ มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ก็พบว่านักเรียนนะคะ มีผลการพัฒนาทักษะการอ่านแล้วก็เขียนโน้ตเพลงไทยผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปจากการทำใบงานเรื่องโน้ตเพลงไทย และจากการอ่านโน้ตเพลงลอยกระทงหน้าชั้นเรียนนะคะ นักเรียนที่ขาดเรียนในคาบนี้นะคะ คุณครูก็จะใช้วิธีการสอนในคาบคาบสอนซ่อมเสริมนะคะ เพื่อทบทวนความรู้ให้กับนักเรียนที่ขาดอีกครั้ง แล้วก็ประเมินทักษะพฤติกรรมทำงานกลุ่มของนักเรียนในคาบนั้นนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะพบว่าการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ บี บี แอล นะคะนะคะ จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น มีความสามารถในการอ่านและเขียนโน้ตเพลงไทยที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็มีทักษะในการคิดการสื่อสารกับเพื่อนๆ แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยนะคะ มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนครั้งต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะพบว่าการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ บี บี แอล นะคะนะคะ จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น มีความสามารถในการอ่านและเขียนโน้ตเพลงไทยที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็มีทักษะในการคิดการสื่อสารกับเพื่อนๆ แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยนะคะ มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนครั้งต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็หวังว่าข้อมูลที่นำเสนอไปแล้วนะคะ จะทำให้กรรมการเข้าใจบริบทของการจัดทำการเรียนการสอนในครั้งนี้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ